สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาพัชรวรรณนะคะ หลังจากที่เมื่อวานค่ะทิชาได้อัปเดตอาการของตลกชื่อดังโป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะคะ ล่าสุดค่ะมีข่าวดีมาให้ทุกคนได้ชื่นใจกันแล้ว เพราะว่าโป๊งเหน่งอาการดีขึ้นสามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงนักแสดงตลกชื่อดังโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวจากการปอดทะลุนะคะ เนื่องจากสูบบุหรี่หนักค่ะ จนไม่สามารถเดินได้ แล้วก็ต้องรับการผ่าตัดล่าสุดก็มีเรื่องให้แฟนๆเนี่ยได้ใจชื้นขึ้นมานะคะ เมื่อนุ้ยเชิญยิ้มศิลปินตลกรุ่นน้อง ได้ใช้ ไอ จี ส่วนตัวออกมาอัปเดตอาการของโป๊งเหน่งค่ะว่า ได้โทรไปถามอาการจากทางภรรยาของอีกฝ่าย ซึ่งได้รับข่าวว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน พร้อมได้กำลังใจจากคนในครอบครัวค่ะ ทั้งนี้นุ้ยเชิญยิ้มยังได้ทิ้งท้ายข้อความว่าพวกเราพี่น้องชาวตลกทุกคน พร้อมด้วยแฟนๆ ขอเป็นกำลังใจให้โป๊งเหน่ง หายป่วยไวๆ แล้วก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงโดยเร็วค่ะ